ปัสสาวะบ่อยๆ เสี่ยงเป็นโรคอะไรครับ โดยปกตินะครับคนเราก็จะผลิตน้ำปัสสาวะครับในแต่ละวันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับสำหรับคนปกติก็จะปัสสาวะมากที่สุดคือไม่เกินแปดครั้งต่อวันครับแต่ถ้าหากเรามีการปัสสาวะบ่อยผิดปกติปัสสาวะแสบคันกั้นปัสสาวะไม่อยู่ครับหรือว่าปัสสาวะคือไม่สุดปัสสาวะก็มีเลือดปนอีกแล้วก็ปัสสาวะมีกลิ่นผิดปกติครับผมอยากจะล่าใจครับเป็นเด็ดขาดเลยนะครับผมหนึ่งครับก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานครับเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติครับจนร่างกายนะครับไม่สามารถควบคุมน้ำตาลกลูโคสได้ครับในเลือดนะครับทำให้ครับน้ำตาลถูกกำจัดผ่านปัสสาวะครับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับก็จะมีอาการเช่นอ่อนเพลียน้ำหนักลดลงครับรู้สึกคอแห้งบ่อยๆครับจนต้องดื่มน้ำเรื่อยๆครับแล้วก็ ฉี่บ่อยๆเพื่อขับมันออกมานะครับสองครับก็คือโรคระบบทางเดินปัสสาวะครับ โรคปัสสาวะอักเสบเป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุดครับโดยเกิดขึ้นหลายสาเหตุครับอย่างเช่นครับคือกั้นปัสสาวะนานๆครับใครที่กั้นนานๆนะครับเพราะว่าแล้วก็ดื่มน้ำน้อยทำความสะอาดอวัยวะเพศไม่ดีครับจนเกิดอาการอักเสบติดเชื้อได้ครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปัสสาวะบ่อยๆได้ครับผมสามครับคนที่เป็นโรคไตครับเมื่อไตทำงานผิดปกตินะครับก็ทำให้ไตไม่สามารถดูดน้ำเข้าสู่ร่างกายได้ดีครับน้ำจึงถูกขับออกมาจากร่างกายมากกว่าปกติครับสังเกตได้ว่าคนที่เป็นโรคไตครับจะลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยๆในตอนกลางคืนนะครับผมหากสะสมครับเป็นระยะเวลานานๆก็อาจเสี่ยงเป็นโรคไตเสื่อมเรื้อรังได้อีกนะครับทุกคนสี่ครับโรคเบาจืดครับก็คือโรคที่เกิดจากร่างกายสูญเสียการควบคุมสมดุลของน้ำครับทำให้ปัสสาวะบ่อยกว่าปกติครับโรคเบาจืดมัก ปัสสาวะมากกว่าสามลิตรต่อวันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนบางรายครับอาจปัสสาวะมากกว่าสิบลิตรครับต่อวันอีกด้วยและปัสสาวะจะสีจางกว่าปกติมีการปากแห้งคอแห้งครับเนื่องจากการขาดน้ำนะครับเพื่อนๆทุกคนห้าครับต่อมลูกหมากโตครับโรคต่อมลูกหมากโตมักพบในเพศชายที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปครับก็จะมีการต่างๆเช่นปัสสาวะติดขัดปัสสาวะไม่สุดแล้วก็กั้นปัสสาวะไม่อยู่ครับหรือว่าบางรายครับรุนแรงครับถึงขั้นมีเลือดปนออกมาในปัสสาวะครับก็อาจเป็นการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะหากถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานครับก็เสี่ยงเป็นนะครับโรคมะเร็งต่อม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน